เอาละครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เช่นเคยครับทุกคน โดยนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิว deck RagingPendulum นั่นเองครับ มันก็คือ deck Odd Eye นั่นแหละ <laughs> แต่แค่ skill มันเก่งเกินเลยต้องชื่อ RagingPendulum เนอะ ก็ deck นี้ครับ รอบนี้ผมจะมารีวิวตัวของ Noble Dragon Magician ก็คือสาย synchro นั่นเองครับพูดง่ายๆ ก็ตัวนี้ครับครั้งที่แล้วผมไม่ได้รีวิวน้องนะ เพราะว่าผมไม่มี ผมก็เลยอุตส่าห์ไปเปิดหามาแล้วสำหรับน้องคนนี้ เพราะว่าน้องแกน่ารักดี เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวติดคุก ก็ตัวของ Noble Dragon นะ มันจะมาคู่กับตัวของนี่เลย Odd Eye Meteor Bird มันอยู่บล็อกเดียวกันเลยนะ อ่าคือถ้าเปิดมาก็แนะนำให้เก็บ Meteor Bird มาด้วย เพราะมันจะได้ใช้คู่กัน โดยตัวของ deck Noble Dragon เนี่ยมันก็จะเป็นสาย synchro นิดนึงนะ แต่ก็ไม่ต้องใส่หมดหรอก แล้วก็จะเล่นแบบ synchro ประมาณสัก สอง ตัว ที่เขาใช้กันก็จะมี Meteor Bird กับตัวของ Trishula เวลสิบเอ็ดอ่าตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบเล่นคู่กับ deck นี้ได้ดีเหมือนกันนะ แต่รอบนี้ครับผมก็จะมาเล่นคู่กับอีกตัวหนึ่งครับนั่นคือจิตอันบริสุทธิ์เจ้า Shooting Riser Dragon นั่นเอง ที่มีความสามารถในการ Accel Synchro ได้เธอศัตรู <laughs> ไม่ใช่ Accel Synchro นะเรียกว่า Synchro ปกติดีกว่าอ่ะ มาครับก็ deck นี้ก็คงไม่มีอะไรต่างจากเดิมสักเท่าไหร่ skill ก็เหมือนเดิมนะใช้เป็น RagingPendulum ก็อันนี้ผมอธิบาย skill ไปในคลิปที่แล้วเนาะแต่ถ้ายังแต่ก็เพื่อใครที่แบบไม่เข้าใจผมจะอธิบายอีกรอบก็แล้วกันเนาะ skill RagingPendulum ครับไม่มีเงื่อนไขการใช้งานนะ คุณจัด deck ยังไงก็ได้ครับอ่าใส่ monster กี่ตัวจะใส่เวทกับดักกี่ใบตามใจชอบเลย เมื่อเริ่มเรื่องครับจะเสกช่อง Pendulum Zone มาให้เรา ช่อง Pendulum Zone เนี่ยจะเป็นช่องที่ไว้วาง Pendulum Zone โดยเฉพาะนะเป็นแบบ set set ค่า Pendulum อะครับอ่าไว้เจอ Pendulum นั่นเอง แล้วก็ skill ของ RagingPendulum เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง อย่างเนาะเอฟเฟกแรกก่อนเอฟเฟกแรกเนี่ยจะมีเงื่อนไขอยู่นะ เงื่อนไขก็คือในช่อง Pendulum Zone ของเราครับจะต้องมีการ์ด Pendulum Zone นะสองใบ ซึ่งในช่อง Pendulum Zone ของเราทั้งสองใบอ่ะมันจะต้องมีชื่อว่า Performapal หรือ Magician หรือ Odd Eye อ่ะคือต้องติดชื่อพวกนี้อยู่ถึงใช้ skill นี้ได้ พอเรามีเซตสองใบปุ๊บเราก็กด skill นี้ครับ มันจะให้เราทำการแสดงตัวของ Odd Eye Raging Dragon ครับ กับ Dark Rebellion Exceed Dragon เนี่ยใน Extra Deck ครับไอ้สองใบเนี้ยอย่างละใบอ่ะถึงจะใช้ skill ได้ เพราะฉะนั้นถ้า Extra Deck คุณอ่ะไม่มีสองใบเนี้ยเหลืออยู่อ่ะ คุณก็จะใช้ skill นี้ไม่ได้ อันนี้ทุกคนต้องระวังนะ อย่าเอาไปใช้เล่นหมดนะ คือต้องมีสองใบนี้ใน Extra Deck ถึงจะใช้ skill นี้ได้เนอะ มันจะให้เราทำการเลือก Odd Eye Pendulum Dragon หนึ่งใบจากมือหรือ deck แล้วก็เลือกตัวของ monster Pendulum ที่ชื่อ Magician อีกหนึ่งใบครับจากใน deck หรือจากมือก็ได้ คือเลือกตัวอะไรก็ได้ครับ ขอแค่มันเป็น Pendulum แล้วติดชื่อ Magician ก็พอแล้วครับอ่ะเอาสองใบที่เลือกมาครับทั้ง Odd Eye Pendulum แล้วก็ Magician ครับไปวางไว้ใน Extra Deck สภาพหงายหน้า แล้วพอวางเสร็จครับจะทำการสุ่ม Performapal สามตัวครับ ขึ้นมาใบหนึ่งจะมีหมาป่า ตัวของมังกรแล้วก็อูฐจะเป็นการเสกขึ้นมานะแต่เป็นการแบบสุ่มก็คือเราเลือกไม่ได้ ซึ่งตัวที่ดีที่สุดในสามใบนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันแหละก็คือตัวของ Coin Dragon นั่นเอง เพราะว่า skill นี้ถือว่าดีอยู่ skill ทำให้ monster เผ่ามังกรไม่โดนทำลายจากเอฟเฟกต์ <laughs> ส่วนอูฐนี่ดูไม่ค่อยได้ใช้นะพูดตามตรงหมาป่าก็พอใช้ได้นะพลังเยอะดีอ่ะ ก็อันนี้ก็คือ skill แรกเนอะส่วน skill ที่ สอง ของ skill นี้ครับจะเป็น skill ที่มันทำงานตลอดเนอะในระหว่าง duel นี้ครับคุณสามารถใช้ monster Xyz บน field ของเราตัวหนึ่งครับเป็นวัตถุดิบในการเรียก Odd Eye Raging ได้โดยถือว่าเป็นเลเวลเจ็ด อ่ะคือขอแค่มี Xyz ครับไม่ว่าจะเป็น rank สี่ rank ห้า rank หกมันจะกลายเป็นเวลเจ็ดทันทีครับเพื่อเอาไปเรียก Odd Eye Raging อ่ะแต่อันนี้ต้องย้ำนิดนึงนะคือ Odd Eye Raging ครับวิธีเรียกของมันเนี่ยต้องใช้ monster เวลเจ็ด สองตัวที่เป็นเผ่ามังกรหมายความว่าถึงคุณใช้ monster Xyz แต่ถ้าตัวนั้นอ่ะไม่ใช่ monster เผ่ามังกรใช่ไหมคุณก็ไม่สามารถเอาไปเรียก Odd Eye Raging ได้อย่างพวกตัวของแมงซาบ Abyss Dweller อะไรพวกเนี้ยมันไม่ใช่เผ่ามังกรก็คือไม่สามารถเอาไปเป็นเวลเจ็ดเพื่อเรียก Odd Eye Raging ได้อันนี้เข้าใจเนอะก็จะมีแบบ Dark Rebellion อ่ะตัวนี้สามารถกลายเป็นเวลเจ็ด Doom Rider Dragon อันนั้นก็ใช้ได้หรือจะเป็นแบบ Revive Dragon อันนี้ก็ใช้ได้นะ Revive Dragon เพราะมันเป็นเผ่ามังกรมันเลยสามารถกลายเป็นเวลเจ็ดเพื่อเรียก Odd Eye Raging ได้ อ่ะอันนี้ก็คือ skill ทั้งหมดของ RagingPendulum นะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะถ้าใครไม่เข้าใจตัวไหนก็พิมพ์บอกได้นะเดี๋ยวผมอาจจะมาตอบทีหลังให้ โอเคครับต่อมาก็มาดูตัว deck กันดีกว่าครับก็ deck นี้จะเหมือนของเดิมแหละเอาจริงๆนะก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากแต่ก็จะมีบางใบนะที่ผมใส่เพิ่มเข้ามานะอ่ะก็ขออนุญาตไปเร็วเลยแล้วกันนะเพราะผมเคยพูด skill ไปแล้วเริ่มจาก Odd Eye Pendulum Dragon นะครับตัวนี้ก็ใส่สองหรือสามก็ได้นะไม่จำเป็นต้องสามใบใส่ประมาณสักสองใบก็ได้หรือใครจะใส่สามใบก็ได้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆคือไม่ควรใส่ใบเดียวครับเพราะถ้าใส่ใบเดียวเนี่ยแล้วมันขึ้นมือมันจะชิบหายครับเวลาเราเอา skill ใช้ RagingPendulum เนี่ยมันจะไม่คุ้มไงผมแนะนำว่าควรใส่ประมาณสักสองใบหรือไม่ก็สามเนอะสำหรับ Odd Eye ตัวต่อมาครับตัวของ Off Dragon Magician ตัวนี้ครับก็เป็นตัวที่ช่วยคืนของได้ดีนะทางเอฟเฟกตรง Pendulum แล้วก็เอฟเฟกตอนลงเนอะ แล้วก็เป็นสเกลสองด้วยก็ถือว่าดีนะสเกลสองเนี่ยซึ่งผมใส่มาสองใบนะรอบนี้จริงๆใครจะใส่ใบเดียวก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ไม่ต้องสองก็ได้ หรือจะใส่ใบเดียวก็ไม่ผิดนะ <laughs> แล้วแต่นะลองเล่นดูครับแล้วก็ตัวต่อมาครับที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะนั่นคือตัวของ Wisdom Eye Magician หรือที่ผมเรียกว่าผมจะเรียกว่าท่าน Wisdom นะ <laughs> ใครดู Buddyfight น่าจะเข้าใจความหมายนะก็ท่าน Wisdom เนี่ยถามว่ามันจำเป็นต้องมีไหมก็ตัวนี้ครับเอาจริงนะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะแต่จริงๆนะ skill มันดีครับท่าน Wisdom นะ เอฟเฟกครับตรง Pendulum Zone เนาะถ้าเรามี monster ที่ชื่อ Magician หรือ Performapal ครับอยู่ใน Pendulum Zone อีกช่องอ่ะเราสามารถทำลายการเนี่ยได้จะนะครับเอา Magician Pendulum ครับจากใน deck อ่ะมาวางไว้ตรง Pendulum Zone ได้ยกเว้นตัวมันเองก็ง่ายครับมันเป็น skill ช่วย search นั่นเองครับสมมติเราเซตไปเนี่ยเราก็ทำลายตัวเองเพื่อหาแบบสเกลหนึ่งหรือจะเป็นสเกลแปดอะไรก็ได้ครับขอแค่ชื่อ Magician อ่ะมาเซตได้เป็นตัว search นั่นเองครับสมัยนี้เนาะส่วน skill อีกอย่างของมันเนี่ยเรียกว่าน่าจะไม่ได้ใช้ครับพูดตรงๆมันสามารถทิ้งการ์ดในมือครับแล้วเลือกการ์ด Pendulum Zone ของเราใบหนึ่งครับที่สเกลอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไป มันจะทำให้สเกลครับกลับมาเหมือนเดิมได้จนจบ turn ก็แน่นอนครับว่าไอ้พวก Pendulum เนี่ยสมัยก่อนของไอ้ยูยะมันจะมีตัวเซตแรกของมันครับที่มี skill ในการปรับสเกลนะแบบ auto ซึ่งมันค่อนข้างน่ารำคาญมากมันสามารถใช้ตัวเนี้ยช่วยได้แต่เอาจริงนะ deck เนี้ยคือไม่ได้ใช้ skill นี้ครับพูดตรงๆไม่ได้ใช้แน่นอนครับสำหรับ skill นี้นะ หลักๆเลยเราจะเอามาหาของซะมากกว่า ซึ่งมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนะครับ เพราะอย่างที่บอกไป เรามี Pendulum Call ในการช่วยหาอยู่แล้ว อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการหาที่ดีที่สุดแล้วครับสาย Magician เนอะอ่ะเพราะมันหยิบได้สองใบไง แล้วก็ตัวต่อมาครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ช่วย search ได้ครับ คือตัวของโจ๊กเกอร์ เมื่อลงแบบปกติคุณสามารถหยิบ monster ที่ชื่อ Performapal หรือ Magician หรือ Odd Eye ก็ได้ครับ จาก deck ขึ้นมือได้ใบหนึ่งทำให้ตัวของไอ้เจ้า Wisdom เนี่ยมันจำเป็นต้องมีก็ได้ เพราะเราก็มีโจ๊กเกอร์กับตัวของ Pendulum Call เนี่ยช่วยหาอยู่แล้วไง ก็มี ห้า ใบ แต่ถ้าใครใส่ Wisdom ด้วยเนี่ยก็จะมีการ์ด search เป็น หก ใบเลยนะ ก็ถ้าท่านยังไม่ขึ้นสักใบนี่ผมว่าท่านน่าจะต้องไปทำบุญนะ <laughs> อันนั้นคือท่านมือเน่านะ ถ้ามันยังไม่ขึ้นเลยใส่เยอะขนาดนี้ ตัวมาครับตัวที่ผมเพิ่งได้มานะครับนั่นคือตัวของ Noble Dragon Magician ตัวนี้เป็นน้อง tuner นะอ่าเป็นผู้หญิงด้วยนะ เป็นน้องโลลี่นะ นี่น่ารักเลยเห็นไหมอุ้ยผมจะติดคุกไหมเนี่ย เอฟเฟกต์ตัว Pendulum ครับค่อนข้างห่วยนะ <laughs> ก็คือถ้าอีกช่องของเราครับไม่ได้ชื่อ Magician ใช่ไหมให้ทำลายการนี้อ่ะก็ช่างมันครับอย่าไปเซตพอ มาครับเรามาดูเอฟเฟกต์หลักของน้องดีกว่าครับก็อย่างที่บอกไปว่าน้องเป็น tuner นะก็ก่อนอื่นครับตัวเนี้ยไม่สามารถเอาไปเป็นวัตถุดิบ synchro ได้ยกเว้น monster เผ่ามังกร คือต้องเอาไป tuning เพื่อเรียกเผ่ามังกรเท่านั้นอ่ะอันนี้คือย้ำเลยนะ แล้วก็ถ้าการเนี้ยเอาไปเป็นวัตถุดิบ synchro ใช่ไหมและวัตถุดิบอีกตัวหนึ่งอ่ะไม่ได้ชื่อ Odd Eye ใช่ไหมให้เอาการเนี้ครับไปไว้ใต้กองไปไว้ใต้ deck เรานั่นเอง แล้วเราก็มาถึง skill หลักของน้องนะครับก็ถ้าการเนี้ยอยู่ในมือหรือสุสานใช่ไหมเราสามารถเลือก monster เวลเจ็ดที่ชื่อ Odd Eye ครับหรือสูงกว่าหนึ่งตัวบน field เราเนอะ ลดเลเวลลง สาม แล้วก็อาจจะพิเศษตัวนี้มาได้อ่าก็คือหักเวล Odd Eye ครับลง สาม ก็คือกินไป สาม ดาว และเรียกเป็นพิเศษครับจากมือจากสุสานได้ ก็คือ Odd Eye เนี่ยจะเหลือสี่ใช่ไหมจูนเป็นสามครับก็จะเรียก Meteor Bird ได้เป็นเวลเจ็ดอ่าอันนี้ก็คือ skill ของน้องเนอะซึ่งตัว Noble Dragon นี่จะใช้ หนึ่ง หรือ สอง ก็ได้นะแล้วแต่แต่ผมคิดว่าไปเดียวก็น่าจะพอแล้วแหละพูดตามตรงนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่ผมเพิ่งได้มานะสำหรับน้อง tuner แล้วก็ตัวต่อมาครับ อันนี้ใช้คำขำนะ <laughs> Coin Dragon ช่วงนี้ผมชอบใช้น้องตัวนี้มากนะ Coin Dragon เนี่ยเอฟเฟกต์หลักๆของมันครับ monster เผ่ามังกรใบอื่นของเราครับ attack บวกห้าร้อย และก็จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดซึ่งไอ้ตรงไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดเนี่ยถือว่าดีมาก ผมเลยใส่มานะ ใส่มาขำๆนะ จริงๆ Coin Dragon เนี่ยมันก็มีได้จาก skill Raging อยู่แล้วนะไอ้ skill หนึ่งนะที่มันทำการสุ่ม แต่มันเป็นการสุ่มไง ท่านอาจจะโชคร้ายได้อูฐหรือไม่ก็หมาป่าไง <laughs> ผมก็เลยใส่ Coin Dragon มาตัวหนึ่งนะ จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แล้วแต่เนอะ แล้วก็ตัวต่อมาครับ Odd-Eye Arc อ่า Odd-Eye Arc ขอข้ามก่อน เรามาพูดตัวนี้ก่อนครับ แล้วก็ Pit Magician แล้วก็ Pit Magician เนี่ยผมแนะนำว่าต้องใส่สองใบครับ คือใบเดียวเนี่ยน้อยไป เอาจริงนะ ต้องใส่สองใบครับ แล้วยิ่งถ้าใครเล่นคู่กับ Meteor Bird เนี่ย คือต้องสองใบครับ เพราะมันจะ combo กับ Meteor Bird ได้ดีเหมือนกัน อ่าตัวของ Dragon Pit Magician เนี่ยอย่างแรกเนี่ยมันเป็นตัวทำลายเวทกับดัก ซึ่งถือว่าดีมากไอการยิงเวทกับดักเนี่ยมันเคลียร์แผงหลังก่อนที่เราจะลง Pendulum มา ถือว่าช่วยได้ดีมากสำหรับใบนี้ ซึ่ง Dragon Pit Magician เนี่ยข้อดียากของมันก็คือมันเป็นเวลเจ็ดมันก็เอาไป Exceed กับ Meteor Bird ได้จะได้เป็น rank เจ็ดอ่า ถือว่าเป็นไอที่ดีมาก แล้วก็ตัวของ Dragon Pit Magician เนี่ยมันดันไปอยู่ใน Structure Deck ทำให้สายฟรีเนี่ยอาจจะลำบากได้ เพราะถ้าใครอยากได้เพิ่มเนี่ยก็คือต้องเติมซื้อเท่านั้น หรือไม่อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ตั๋วดีมแลกมา อันนี้ก็จะเป็นวิธีของสายฟรีนะ แต่ถ้าใครเป็นสายเปย์อยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำให้เติมซื้อเลยก็ได้นะ หกสิบเก้า บาท ถือว่าถูกสุดในเกมนี้แล้วล่ะ <laughs> แต่จริงผมก็ไม่ค่อยอยากให้เติมนะ เพราะว่าเกมนี้มันมันมันเกมดีเกิน <laughs> ก็แนะนำครับ Dragon Pit ควรมี สอง ใบนะ ส่วน Dragon Plus เนี่ยใช้ใบเดียวได้ครับ แต่ Dragon Plus เนี่ยไม่ได้อ่อนนะ แค่ตอนเนี้ยมันได้ใช้ใบเดียวใน list นี้เนาะ อนาคตมันอาจจะได้ใช้ สอง ก็ได้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ตอนนี้เอาจริงก็เก่งนะ Dragon Plus Magician เขาจะใส่ สอง ก็ได้ไม่ผิดเหมือนกันนะ <laughs> เออแล้วแต่ ส่วนตัวของเลือก Odd Eye Arc ครับที่ผมใส่มาเนี่ย อย่างแรกคือมันเป็นเวลเจ็ดแล้วก็เป็นสเกลแปดก็คือมันสามารถใช้แทนตัวของ Dragon Pit Magician ได้ แต่ก็แทนไม่ได้ขนาดนั้นนะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ Magician ทำไมถ้าเราเอาไปเซตคู่กับตัวของพวก Magician เนี่ย อย่างตัวเนี้ยมันก็ใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้ไม่ได้ อันนี้ก็ระวังนิดนึงนะ แล้วก็ Odd Eye Arc นี่ก็ดูไม่ค่อยไม่ประโยชน์เลยนะ เอาจริง <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ แต่เอาจริงมันก็สามารถแทนตัวของ Dragon Pit Magician ได้ไง ก็ถ้าใครเป็นสายฟรีก็อยากหา Odd Eye Arc มาใส่แทนก็ได้นะ อ่ะเราไปเปิดบอก Odd Eye Arc ดูนะ <laughs> ต่อไปก็เป็นพวกการ์ดสามัญนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มี Cosmic เอาไว้ยิงการ์ดไว้กับดักศัตรู ซึ่ง Cosmic ตอนนี้ค่อนข้างเก่งนะ เพราะว่าเอามาแก้ไอ deck นี้แหละ <laughs> แก้แก้ deck Pendulum Call นะ ส่วนผมใส่ไซโคมาใบหนึ่งเพราะว่าผมมี Cosmic แค่สองนะ ก็เลยใส่ไซโคมาใบหนึ่งบัวมูลครับ เอามาคว่ำ monster นะ ก็ติดไว้ใบหนึ่งดีดตัวครับ ก็ติดไว้ใบหนึ่งนะ ใครจะใส่เป็นบัวมูลสองเลยก็ได้ หรือเขาจะใส่กับดักเพิ่มอีกก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้แล้วแต่นะ เป็นเรื่องของการ์ดสามัญ ส่วนใบนี้ครับ Pendulum Call ครับแน่นอนสำคัญมาก เป็นการ์ด search นั่นเองครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ หยิบ Pendulum Magician สองใบจาก deck ขึ้นมือ แล้วก็จนกระทั่งถึง end phase ถัดไปของศัตรูครับ การ์ดใน Pendulum Zone ของเราครับที่ชื่อ Magician อ่ะจะไม่โดนทำลายอ่ะก็คือถึง turn ศัตรูนะไม่โดนทำลายแน่นอนครับว่าไซโคนใช้ไม่ได้ แต่ Cosmic ใช้ได้เพราะ Cosmic เป็นการรีมูฟ <laughs> ก็ Cosmic ครับสามารถแก้ Pendulum Call ได้ดีเหมือนกันนะก็แนะนำว่าให้ติดมาทุกคนนั้นณตอนนี้เนาะต่อมาก็เป็น Extra Deck เลยครับมาเริ่มจากพวก Synchro ก่อน เริ่มจากตัวแรกครับ Odd Eye Meteor Burst ครับตัวนี้เมื่อการที่อัญเชิญแบบพิเศษสำเร็จครับคุณสามารถเลือกการ์ดใน Pendulum Zone หนึ่งใบครับอัญเชิญพิเศษลงมาได้ แต่ต้องใช้เอฟเฟกต์นี้ใช่ไหมการนี้จะไม่สามารถโจมตีได้อ่ะอีกความสามารถครับฝ่ายตรงข้ามครับไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ monster ได้ในช่วง Battle Phase ก็ใน Battle Phase ศัตรูไม่สามารถกดใช้งานเอฟเฟกต์ monster ได้ ก็เป็นการปิดผนึก monster ศัตรูใน Battle Phase เนาะอ่ะแล้วหลัก Meteor Burst เนี่ยเราจะเอามาใช้ skill แรกเนอะนั่นก็คือการอัญเชิญแบบพิเศษ monster ใน Pendulum Zone ลงมาได้ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเรียกตัวของ Dragon Pit Magician มา เพื่อเอามา Exceed เป็น rank เจ็ดอ่ะเพราะเป็นเวลเจ็ดเหมือนกันไง เข้าใจใช่ไหมแต่อย่างที่บอกไปครับว่าถ้าใครเป็น Dragon Pit Magician ใบเดียวเนี่ยการที่คุณเอาตัวเนี้ยลงมาบน field เมื่อไหร่อ่ะเท่ากับว่าคุณจะไม่มีสเกลแปดตัวเนี้ยเซตอีกนะ หรือไม่ก็ต้องหาตัวแบบไอ้เนี่ยขุดขึ้นมืออ่าประมาณนั้นก็จะลำบากนิดหนึ่งเนาะก็เป็นไปได้ครับถ้าใครจะเล่น Odd Eye Meteor Burst เนี่ยก็ควรมีตัวนี้สองใบ แล้วก็ตัวนี้ครับตัวของ Shooting Riser ครับที่เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะ <laughs> จิตอันบริสุทธิ์ครับถ้าการที่ Synchro Summon สำเร็จครับคุณสามารถส่ง monster จาก deck ที่เลเวลต่ำกว่าการนี้ครับลงสุสานจากนั้นครับเลเวลของการนี้จะลงตามตัวที่ทิ้งไป สมมติเราทิ้งเวลสามไป มันก็จะลดสามถ้าทิ้งเวลสี่มันก็จะลดสี่อ่าประมาณนั้นเนอะแล้วก็ความสามารถครับเป็นเอฟเฟกต์ใน turn ศัตรูนะ ในระหว่าง turn ศัตรูครับ once per chain นะ ในช่วง main phase ด้วย คุณสามารถทำการอัญเชิญ synchro ได้ครับ โดยใช้การนี้เป็นวัตถุดิบในการเรียก คล้ายๆไอตัว Formula Synchro แหละง่ายๆ ก็ combo ครับง่ายๆ เราลง Shooting Riser ใช่ไหมใช้ skill ครับทิ้งเวลสี่มันจะเหลือ สาม ดาวเนอะพอมันเหลือ สาม ดาวปุ๊บแล้วก็ใช้ สี่ สี่ แล้วก็ สาม ครับ จะเป็น สิบเอ็ด เพื่อเรียกตัวของทิชูล่าใน turn ศัตรูได้นั่นเองทิชูล่าครับ เมื่อ synchro summon คุณสามารถเลือกการ์ดศัตรูสามใบครับรีมูฟออฟเกมจบส่วน skill สองครับ ถ้ามันถูกทำลายจาก battle ใช่ไหม หรือเอ็กเฟครับก็ได้เนาะเราสามารถเจอพิเศษครับทิชูล่า Dragon จาก extra deck หรือสุสานได้ลงมาแบบพิเศษอ่าก็คือเรียกไอตัวนี้มาได้นะ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่นะ deck มันเต็มนะ <laughs> extra deck มันเต็มนะ ผมเลยไม่ได้ใส่ตัวนี้อ่ะซึ่งจริงๆปกติเขาก็ไม่ค่อยใส่กันหรอกเขาจะเอามาแค่รีมูฟแหละหน้าที่หลักของมันเนอะ ส่วน Xyz ที่เหลือครับก็เหมือนเดิมนะ แน่นอนว่าเราต้องใส่ตัวของ RagingPendulum อ่ะอันนี้สำคัญมากเอาได้ Raging ตัวของ Dark Rebellion อันนี้ต้องใส่อยู่แล้ว แล้วก็ตัวของ Steel Swarm Road อันนี้เอามา negate การอัญเชิญแบบพิเศษเวลห้าเนอะตัวของ Doom Rider อันนี้ก็สำคัญครับ ควรมีนะสำหรับมังกรตัวนี้ แล้วก็เป็นสุดท้ายครับที่ผมเพิ่งใส่มาในคลิปนี้นั่นก็คือ Queen Dragon Djinn Djinn นี่จะเป็นตัว combo เรียก Raging ได้นะ ใช้ monster สี่ดาว สองตัวในการเรียก monster พอมังกรของเราครับไม่ถูกมาจาก battle ยกเว้นตัวมันเองเนาะ แล้วก็อีกความสามารถ turn ละครั้งถอดหนึ่งใบครับอัญเชิญพิเศษ monster เผ่ามังกรเวลห้าหรือมากกว่าครับหนึ่งสารหนึ่งตัวลงมาแบบพิเศษได้เลย แต่จะไม่สามารถโจมตีได้ turn นี้เอฟเฟกต์ก็โดน negate ง่ายๆครับ เราจะมาชุบออสไอเพื่อเอาไปเอ็กซีเรียก Raging นั่นเอง เพราะว่าดีจินเนี่ยก็เป็นเผ่ามังกรมันสามารถแทนเลเวลเจ็ดเพื่อเรียก Raging ได้ อันนี้ก็จะเป็น decklist สำหรับคราวนี้เนาะสำหรับ deck สาย synchro มาครับ ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ มาครับ ไปกันเลย โอเคครับ เราได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ ตาแรกมาศัตรูเป็น Shark เนอะ เขาเล่น deck ทะเลครับไอ deck Sea Serpent เนาะ skill เมื่อเริ่มเร็วเสก Pendulum มา สอง ช่อง
相手にとって不足はねえ。
มาครับ มือเรามีตัวของ Pendulum Call ครับ เราก็ใช้ไปเลยเนาะที่หนึ่งใบหยิบสองตัวเนาะ ก็ไม่ได้ใช้ Wisdom นะตานี้ <laughs> Pendulum Call นี่คือมันดีกว่าไง เพราะมันหยิบสองใบ เลือกได้เลยอ่ะเซต Off Dragon กับเซตของ Dragon Pit ไปเนาะสองกับ แปด ใช้ skill Raging Pendulum ครับ แสดงตัวของ Odd-Eyes Raging กับ Dark Rebellion เนาะ อ่ะแล้วก็จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามี monster Pendulum Zone สองใบที่ชื่อ Odd Eye Magician หรือ Performapal เนาะ skill ของ Off Dragon ครับ เอา Tuner ขึ้นมือเนาะผมหยิบเป็นตัวของ Odd Eye กับเจ้าเจ้า Tuner ไปไว้ Extra Deck เนาะ แล้วก็ Pendulum ชงคันครับ เล่นมาสามตัวครับ มาครับ Odd Eye Pendulum Dragon มังกรแดงเขียวครับ นี่ สีตากับสีผมมันเหมือนกันไง <laughs> สีตาแดงเขียวเจ้าของสีผมแดงเขียว ไอ้กลมๆนี่คืออะไรเนี่ยผมสงสัยมานานแล้ว <laughs> อ่ะแล้วก็จากมือครับเรียก Coin Dragon สองตัว อันนี้ผมมี Coin Dragon อยู่แล้วตอนแรกใบหนึ่งอะแล้วผมสุ่มได้เนอะก็จะเป็น combo ขายฝันนิดหนึ่งนะตานี้ เอฟเฟกของจูเนอร์ครับน้องโลลี่เนอะกินไปสามดาวเนอะอาจจะพิเศษลงมาจากมือได้ แล้วก็จูนิ่งเจ็ดดาวครับแน่นอนครับเราจะทำ Accel Synchro เรียกเป็นตัวของ Shooting Laser ครับ เอฟเฟก Shooting Laser ครับทิ้ง monster จาก deck ตัวหนึ่ง ทิ้งเวลสี่ครับก็ลดไปสี่เหลือสามดาวเนอะเท่านี้ก็เป็น สี่ สี่ สาม ก็จะเป็นสิบเอ็ดดาว ผมสามารถเรียกทิชูล่าเธอศัตรูได้แล้วอ่ะ มาครับศัตรูใช้ Cosmic Cyclone ครับน่ากลัวจริงไปนี้ <laughs> เขายิงการ์ดหมอบนะอ่ะถือว่าคิดดีครับ ใช้เมอร์เบลครับทิ้งหนึ่งใบใช้ใบพิเศษครับ เอฟเฟกตัวนี้เนอะเมื่อลงสุสานสามารถทำลายได้ทำลายการ์ดหงายหน้าได้ตัวหนึ่งเนอะ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ search เนอะเขาหยิบตัวนี้ขึ้นมือ มา เอฟเฟกครับคือคนนี้เขาเลือกทำลายตัวของ Coin Dragon เว้ยแต่ผมมี Coin Dragon สองตัวแต่ว่า Coin Dragon อ่ะมันจะปกป้องกันเองครับทำให้ไม่ถูกทำลาย แล้วก็ Shooting Laser เนี่ยไปพ่อมังกรก็คือไม่ถูกทำลายด้วย อันนี้จะเป็น combo ขายฝันนิดนึงนะคือถ้าถ้ามี Coin Dragon สองใบอ่ะ ไม่โดนทำลายเลยครับง่ายๆ <laughs> มังกรคุณอมตะครับต้องตายจาก battle เท่านั้น หรือโดนดีดโดน move แทน <laughs> อันนี้เขาเลยใช้เอฟเฟกต์ทำลายไม่ได้นะครับเพื่อใครงง อันนี้เป็น combo ขายฝันนะ คือผมใส่ Coin Dragon มาตัวหนึ่งไงแล้วก็สุ่มได้ Coin Dragon อ่ะ skill เปลี่ยนเวลเนาะเป็นสี่เล่นเป็น Abyss Dweller skill ทอดหนึ่งครับอ่ะเขายอมแพ้นะ <laughs> เพราะผมสามารถใช้ Accel Synchro เนี่ยเรียกเป็นทิชูล่าแล้วจับ move ได้ แต่นี่ผมไม่ได้โชว์นะเขายอมแพ้ไปก่อน โอเคครับตาต่อมาครับ เราได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะ อีกฝ่ายเป็น The Cubic นะ อ่าชื่ออะไรไม่รู้หน้าเหมือนโยฮัน มาเริ่มด้วยครับเซกเพนดูรามาเนอะ รอบนี้ผมมี Wisdom นะ ก็จะได้ใช้ Wisdom แล้ว <laughs> อาจจะโจ๊กเกอร์ไปครับเอฟเฟกต์โจ๊กเกอร์เมื่อลงนะหยิบจูเนอร์ขึ้นมืออ่าหยิบน้องโรลี่เนาะ แล้วก็เซตหนึ่งกับห้าไปก่อนครับ Wisdom กับตัวของ Dragon Plus Magician skill RagingPendulum ครับ มี สองใบเนาะแล้วก็แสดงตัวของ Raging กับ Dark Rebellion อ่ะผมหยิบเป็น Odd Eye กับตัวของ Dragon Claw แปลว่า Extra Deck นะ คือตอนนี้ผมยังใส่ Dragon Claw นะ แต่ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ <laughs> เอาออกไปเถอะ แล้วก็ใช้ skill ของ Wisdom นะระเบิดตัวเองทิ้ง เอา skill แป้มาเซตอ่า อันนี้ก็คือถ้าข้อดีของท่าน Wisdom นะ เป็นตัวช่วย search <laughs> ถ้า Pendulum Call ไม่ขึ้นอ่ะ มันก็ได้ใช้ครับสำหรับ Wisdom นะ แล้วก็ตัวมันเป็นเวลสี่ไง ก็สามารถเอาไป rank สี่ได้อยู่ แล้วก็ Pendulum Summon ครับ มา Odd Eye Pendulum Dragon เจ้าอูดครับ อันนี้ผมสุ่มได้อูดเนอะตานี้ เอฟเฟกต์ของน้องโรลี่ครับ กินไปสามดาวเนอะอาจจะพิเศษ แล้วก็ tuning ครับ ซึ่งรอบนี้ผม tuning กับอูดเนอะอ่าผมเหลือออสไอไว้ทำให้ตัวของน้องตัวนี้ครับจะกลับ deck ไปเนอะอาจจะกลับเข้า deck ไป skill Shooting Laser ครับทิ้งโลสี่ไปครับเหลือสามอันนี้ก็สิบเอ็ดดาวเหมือนกันนะ เพราะมันโดนกินไปสี่ดาวไงไอ้โดนกินไปสามดาวแล้วเหลือเวลสี่ก็สามารถเรียกทีชูล่าได้อ่าเขาเป็นคิวบี้ครับ ใช้ skill เนอะผมใช้ Cosmic ยิงไปเลยครับ ไม่อยากให้เขาทิ้งจั่วนะ ปึ๊บอ่า skill ครับ Dimension Summon ลงไอตัวนี้มาเนอะอ่าเขาจบเขาจะเข้า Battle Phase นะ ผมก็ใช้ skill Shooting Laser ครับ Accel Synchro ไปเรียกเป็นทีชูล่าครับรีมูฟได้สามใบ จริงๆตอนแรกผมก็ลังเลนะ เพราะคิดว่าเขาน่าจะมีการ์ดหมอบอ่ะแต่เขาไม่มีนะแปลว่าเขาพลาดง่ายๆเลยคนนี้ตอนแรกผมก็ลังเลเหมือนกัน มาเป็นรำชมกันครับ อันนี้ไม่มีอะไรละตีปิดเลยออสไอครับ อันนี้ผมใส่ห่อมานะตอนแรกใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะไอ้เรื่องการ์ดสามัญมันเป็นแบบอยู่ที่ดวงนะ <laughs> ตอนแรกผมไม่ได้ใส่บัวมูลมั้งเออ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นบัวมูลแล้ว เพราะว่าบัวมูลเริ่มหลังมันมีประโยชน์กว่าไง จบเกมเนอะไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ก็ให้ดูทีชูล่าประมาณนี้เนาะ combo synchro ก็ประมาณนี้แหละอ่าแต่ข้อเสียก็อย่างที่เห็นครับว่าถ้าจะเล่น Shooting Riser เนี่ย คือบน field อ่ะมันจะต้องมี monster สามตัวไง ถึงจะเรียกทีชูล่าได้ ก็ลำบากนะ สมมติ monster เราหายไปตัวเนี่ย ก็ใช้ skill มันเพื่อเรียกทีชูล่าไม่ได้ อันนี้ก็ระวังนิดนึงเนาะมาครับ อันนี้ก็จะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะ แต่ตอนนี้ผมแพ้นะ อ่ะ อันนี้ผมจะให้ดูข้อเสียของไอ้ Shooting Riser ไปเลยนะ deck เดียวกันนะ skill เดียวกันเป๊ะเลย RagingPendulum ช่วงนี้จะเจอยูยาบ่อยนะ เรื่องปกติ เอาจริงตอนนี้มือผมก็สวยเลยนะ <laughs> ใช้เป็นเริ่มคอครับ ทิ้งมือหนึ่งใบเนอะหยิบสองใบครับ ผมหยิบเป็นสองกับแปดนะ อ่าผมทิ้ง tuner ไปนะ น้องโรลี่ไป ใช้สองกับแปดเซตครับ ก็ skill RagingPendulum ครับ เอาออสไอ Pendulum ครับ กับอีกตัวหนึ่งผมเลือกเป็นวิดดอมบัตรถ้าจะไม่ผิด ใช่ไหมรอบนี้ อ่าเลือกเป็นวิดดอมนะ สุ่มได้อูดเนอะไม่ค่อยดีนะ Effect of Dragon ครับ เอาเอาออสไอที่ไงหน้าในตาติขึ้นมือเนาะ แล้วก็ Pendulum ชงคันครับ เรียกมาสามตัวครับ อ่าวิดดอมจากไอตา deck ออสไอจากมือ แล้วก็พี่อูดครับ skill น้องโรลี่ครับ กินออสไอสามดาวครับ อาจจะพิเศษกลับมาได้ tuning เจ็ดดาวครับ อ่าเรียกเป็น Shooting Riser ครับ อ่า skill ครับ ทิ้งหนึ่งอ่าเหลือสามดาวปรับการ์ดสองใบจบ turn เห็นไหมข้อเสียของมันคือมันต้องยืนอย่างเงี้ยครับสามตัวทำให้แบบมันไม่มีอะไรเรื่องอื่นทำ <laughs> คือเราต้อง synchro อย่างเดียวไงเขาเพิ่งไซโคครับ ยิงถูกใบด้วยนะโบมูลครับ อ่า อันนี้คือชิบหายเลยเขาคว่ำ Shooting Riser ผมก็เลยต้องใช้เอฟเฟกครับหลบ อ่ะ tuning ไปเลยนะเรียกเป็น Meteor Burst มา คือเรียกทิชูล่ามาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เพราะว่าไม่มีการ์ดศัตรูให้ move นะ <laughs> ก็เลยเลือกเป็น Meteor Burst ดีกว่า แต่จริงอันนี้ผมแพ้แล้วล่ะ อ่ะเป็นร่มคอครับ อันนี้คือแพ้แล้ว <laughs> คือถ้าเขาไม่สามารถ save เสาได้นะผมอาจจะรอดได้ เอาจริงเขามือสวยนะคนนี้ อันนี้คือสี่ใบตอนเริ่มเกมเขาท่านดูดิ โอ้โห คือสวยมากอะมี Book of Moon มี Cosmic มี Pendulum Call มึงเรียง deck แบบว่าเอาจริง <laughs> มือขึ้นดีจังวะ อ่ะ อันนี้แพ้นะ คือเขาเรียก Odd-Eyes Raging มาโหจบแล้ว อ่ะทิ้งทำไมหมอบ อันนั้นคือรู้แล้วว่าไม่รอดครับ เพราะว่า Dragon Pit เนี่ยมันยิงการหมอบได้ไง คือเขาโชคดีด้วยแหละเขายิงตัว Cosmic ผมไปไง เนี่ย Cosmic ผมโดนรีมูฟไปครับ Pendulum ชมกันครับ อ่า Odd-Eyes ครับ หมาป้า อ่าเอฟเฟกต์น้องโรลี่ครับ กินไปสามดาวนะ อันนี้เขาก็จบผมด้วยทีชูล่านะจริงๆเขาสามารถเรียก Odd-Eyes Raging ปิดได้นะ แต่เขาไม่เรียก เขาอยากจะโชว์มั้งว่าไม่จำเป็นต้องใช้ Shooting Riser ก็ได้ <laughs> เพราะมันก็มีข้อเสียนะ Shooting Riser คือถ้าผมไม่ยืนด้วย Shooting Riser เนี่ย ผมไปยืนด้วยพวกตัวของอ่าพวกแมงซาบหรือตัวของ Doom Rider เนี่ย มันก็โอเคกว่านะ คือแบบอันนี้ทำลาย อันนี้ก็ negate อัญเชิญเวลห้าได้ ซึ่ง deck เขาก็มี Odd-Eyes ที่เป็นเวลเจ็ดไง อ่า ก็แล้วแต่เนาะ คือ Shooting Riser ก็มีข้อเสีย <laughs> เพราะมันต้องยืน monster สามตัวอ่ะหรือใครจะยืนด้วย Xyz สองตัว อันนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ แล้วแต่เลยครับ อันนี้ก็ให้ดูข้อเสียของ Shooting Riser ไปเนาะ โอเคครับ มา รอบนี้เราจะเป็นฝ่ายเริ่มหลังนะ นี่ฝ่ายเป็นเรจีนะครับ คู่ปรับเรานั่นเอง skill ดีเหมือนกันนะ คอมมานดูคิงเนี่ย <laughs> เซ Pendulum Zone เหมือนกันนะ อาร์ควีนี่คือแบบ skill ดีเยอะมาก รอบนี้เรามี Pendulum Call กับ Wisdom เลยนะ ก็ Wisdom ไม่ได้ใช้ครับบอกไปก่อน <laughs> Pendulum Call คือดีกว่านะ อ่ะเขาเซตสองตัวครับ Pendulum ชงคันนะ มา อันนี้ combo เขานะ ก็จะนานนิดนึงนะดีๆ ถ้า combo ขึ้นนี่คือลำนานมาก เอฟเฟกโทมัสครับระเบิดนะเรียกเพื่อน แล้วก็เขาโชคดีมากเขาเรียกแปดดาวได้สามตัวแน่นอนครับตัวที่เหมาะเล่น turn แรกสุดโคแอคคิงครับ ข้อหนึ่งครับจั่วใบหนึ่งนะ ถ้าเป็น monster ผมจะเสีย life ถ้าไม่ใช่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะอันนี้ monster ครับเราต้องเจ็บแล้ว คือมันโกงตรงที่ว่ามันมันไม่ติด once per turn เนี่ย <laughs> มันได้สามใบฟรีๆนะแต่มันเรียกยากอยู่อ่ะแปดดาวสามตัว การ์ดออฟโซครับ หยิบ อาร์มาเกดดอนครับมันหยิบตาม life point ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดผลรวม Attack Def ใช้คัมภีร์ครับแล้วเป็นคัมภีร์ search นะหยิบ slime ครับมือโคตรดีนะคนนี้ <laughs> แล้วก็เอฟเฟกต์ slime แล้วฟิวชั่นครับ เรียกเป็นเทมูจินซี่แขนครับอ่ะโชคดีนะไอตัวนี้มัน negate ได้แค่เธอตัวนะไอเจ้าซีแขนนะ ถ้ามัน negate เธอศัตรูได้จะโกงมากเอฟเฟกต์ slime ครับรีมูฟอาจจะไม่เซจากมือ ฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์ชุบเพื่อนได้นะตัวนี้เมื่อเห็นเพื่อนลงไปพิเศษ แล้วก็นั่นนะครับแปดดาวสองตัวที่เป็นสามัญครับใส่กันเยอะมากนั่นคือตัวของออคัตนั่นเองมันมีความสามารถเนอะก็คือถ้าการ์ดเจ้าจาก field เนี่ยมันสามารถถอด overlay หนึ่งใบแทนการ์ดจาก field ได้ แล้วก็เอฟเฟกต์ตรงนี้ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันก็คือส่งการ์ดหนึ่งใบศัตรูลงสุสานเพื่อลงใบพิเศษคือมันใช้แปดดาวสองตัวไงเลยเรียกง่ายไม่จำเป็นต้องใช้แบบลิงก์ออคัตในเป็นวัตถุดิบเรียกก็ได้นะอ่ะอันนี้คือเรียกแบบปกติของมัน คือเขาลงมากันตายง่ายๆ มีการหมอบเลยนะ ถือว่าโชคดีมากคนนี้ มาครับเข้า turn จั่ว อันนี้ผมก็จั่วเทพนะ ใช้ Cosmic Cyclone ยิงไปก่อนเลย อ่ายิงโรโบมูนนะ เป็นเรื่องของการสามัญตัดกันนะจังหวะนี้ Pendulum Call ครับ ทิ้งข้อไปนะ ไม่จำเป็นต้องใช้ละ ยิงเป็นสองกับแปดครับ นี่ตอนแรกผมจะหยิบหนึ่งกับแปดนะหยิบเป็นตัวของ Dragon Punch Magician แต่ผมหยิบผิดนะ อ่ะ และ skill RagingPendulum ครับ แสดงสองใบนะ อ่ะ เอาออไอกับจูเนอร์ไปวางครับ สุ่มได้พี่อุ่นเนอะ ไม่ค่อยมีประโยชน์นะ <laughs> เอฟเฟกครับ เอาตัวที่หงายหน้าขึ้นมือนะ ผมหยิบตัวของ น้องโรลีขึ้นมือ แล้วก็ Pendulum โชคันครับ มาออดไอ Pendulum Dragon มาแล้วก็ลงตัวอะไรวะเนี่ย ออดไออีกตัวครับ อ่ะลงวิดดอมไปครับ เอฟเฟกน้องโรลีครับ กินไปสามดาวเนอะมาเลย แล้วก็ Synchro เจ็ดดาวครับ เรียกเป็น Meteor Burst ครับ เอฟเฟก Meteor Burst ครับอาจจะพิเศษ monster ใน Pendulum Zone ลงมาได้ แต่ตัวที่ใช้เอฟเฟกเนี้ยตัวนี้จะโจมตีไม่ได้เนอะ เอ็กซี่ครับเรียกเป็น Doom Rider Dragon ครับ อ่ะทอดสองไปเลยครับ อ่ะยิงออคัตไปศัตรูทอดหนึ่งแทงการถูกทำลายได้เนาะ หลังจากนั้นครับก็ใช้เจ็ดดาวสองตัวครับ เอ็กซีครับเรียกเป็นออสไอเลจิงดากอน มา นี่ไฟลุกมา แซบตามากตัวนี้ มาต้องคำรามสองรอบตัวนี้ <laughs> คำรามสองรอบ นี่เหมือนอนิเมะเลย แล้วก็เอฟเฟกต์ Raging ครับ ถ้ามี Xyz เป็นวัตถุดิบเนาะจะได้เอฟเฟกต์เพิ่ม ก็คือเอฟเฟกต์ตีสองครั้งกับเอฟเฟกต์ระเบิดอ่ะ ศัตรูทอดหนึ่งแทงการถูกทำลายไอ้ตัวนี้มันจะแทงการถูกทำลายทั้งบอร์ดเลยนะตอนนั้นอ่ะก็เลยไม่ตาย จากนั้นก็สี่ดาวสองตัวครับลงแบบโบติไปนะเมื่อกี้ Dark Rebellion ครับ นะเอฟเฟกต์ Dark Rebellion ครับทอดสองสู้พลังเทโมจินมาเนอะ Dark Rebellion ตี อ่ะตีสองครั้งครับ ครั้งที่หนึ่งไปสี่ร้อยครั้งที่สองตีอ่ะและเขาเหลือเก้าร้อยครับแน่นอนครับเขาแพ้ด้วยพันธสัญญาตัวเองครับ <laughs> ระเบิดตายนะอ่าประมาณนี้ อันนี้ก็เกือบไปนะเขาก็โหดเหมือนกันนะคนนี้ ถือว่ายืน turn แรกดีมากไอ้ดีดีดีเนี่ย <laughs> โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ กับการรีวิว deck RagingPendulum สาย Synchro นั่นเองครับ แล้วก็เป็นสายจิตอันบริสุทธิ์นะครับนั่นคือ Shooting Laser นั่นเอง ก็อย่างที่บอกไปครับว่า Shooting Laser เนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะเขาจะใส่แบบ เจ็ดสิบเอ็ด แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วท่านก็ไปใส่ Exceed เพิ่มอ่าไปยืนด้วย Exceed turn แรกก็ได้เหมือนกัน เพราะ Shooting Laser ก็มีข้อเสียเหมือนกันเนอะอ่ะ ส่วนตัว deck ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ Odd-Eyes Pendulum Dragon ปัจจุบันตอนนี้ก็น่าจะได้คนละสองใบแล้วแหละ เพราะมันมี starter ใหม่มา ส่วนตัวของ Off Dragon ก็อยู่บล็อกเดียวกันเลยอ่ะ จะใส่หนึ่งหรือสองก็ได้นะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ Wisdom ตัวใหม่จากบล็อกเคลียร์วิงนะก็เป็นตัวที่ช่วย search ได้ดีเหมือนกันครับ ก็ถ้ามีใส่มาก็ได้ครับ เพื่อ Pendulum Call ไม่ขึ้น แล้วเรามี Wisdom เนี่ยก็ช่วยในการ search พวกเสาได้เนะหาการ์ดมาวางตรง Pendulum Zone Joker ครับต้องใส่สองแล้วเนะเป็นการอัพเวลจากยูยะนะเมื่อลงสามารถหยิบ monster ได้นะ Tuner ครับอ่าอันนี้ก็ต้องใช้อยู่แล้วสำหรับสาย Synchro ถ้าใครจะเล่น Synchro เนอะคือต้องมี Coin Dragon ไม่ต้องใส่ก็ได้ Odd-Eyes Arc ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับสองใบนี้เนาะ Dragon Pit กับ Dragon Plus Dragon Pit เนี่ยอย่างที่บอกไปค่อนข้างสำคัญครับ ควรใส่อย่างน้อย สอง ใบเนาะอ่าอยู่ใน starter ถ้าใครเป็นสายฟรีก็คงต้องใช้ตัวดีมแรกเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ แล้วก็การ์ดสามันครับ ก็เป็นพวกยิงแผงหลัง Cosmic ใส่สามก็ได้นะ แล้วแต่วัวมูด Pendulum Call ครับใส่สามใบเนาะเป็นการ์ดเอาไว้หาพวก Magician Pendulum ถือว่าดีมากก็เลยยัดไปเลย สาม ใบ ดีตัวครับใส่มางั้นแหละเผื่อได้ใช้ Extra Deck เนาะก็ Synchro สามตัว Shooting Laser จะไม่ใส่ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ Xyz ครับก็แน่นอนต้องใส่ตัวของ Raging กับ Dark Rebellion เนาะอันนี้ต้องใส่ แล้วก็ตัวที่แนะนำให้ใส่ก็จะมีตัวของเจ้า Doom Rider Dragon อ่ะอันนี้คือต้องใส่มาด้วย แล้วก็ที่เหลือจะเป็น rank C ครับ rank C นี่ก็มีเยอะแยะเนาะจะใส่อะไรก็ได้ แล้วแต่พวกท่านเลย ก็คงประมาณนี้นะสำหรับ deck RagingPendulum เนาะก็ขอบคุณสำหรับทุกคนครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ